ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้จะพาพี่น้องมาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานน้ำด้วยกันครับพี่น้องครับเนี่ย ไปช้าๆนะครับไปเรื่อยๆยาวๆไปเลย นะ มันจะขึ้นจากนี่ ไปนู่น ไปนู่นครับ ขึ้นนู่นฮะเห็นไหมเห็นแท้งไหมน่ะ เราจะทำการปั่นครับน้ำสต็อกไว้เพื่อ เอาไปใช้งานรดน้ำต้นไม้นะครับแม่ ต้นมะเขือ ผักต่างๆครับที่อยู่ในศูนย์เนี่ยฮะ เพราะที่น้ำที่เป็นปุ๋ยเป็นน้ำปุ๋ยครับ มาจากบ่อกบนะครับเอ้ยไม่ใช่บ่อปลาดุกครับ เนี่ย นี่บ่อกบครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย กบธรรมชาติที่เราจับได้อาทิตย์ก่อนนะครับพี่น้องเริ่มออกลูกออกหลานแล้วนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ไปพาไปดูพี่น้อง อับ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  กบพี่น้องก็คือตัวผู้นะครับพี่น้อง เป็นตัวผู้ ในลูกกบครับลูกออสใช่ไหมฮะเห็นไหม ลูกออสเห็นชัดๆเลยฮะข้างล่างเลยฮะเห็นไหม ตัวเล็กๆนะครับออกมาแล้วเห็นไหม ยุเยะไปหมดแล้วครับพี่น้อง ประมาณด้วยสายตาก็ สัก100ตัวได้ฮะ แล้วก็ให้อาหารอยู่ กับชุดใหญ่ไปก่อนครับเดี๋ยวหางหมด กลายเป็นตัวเราก็จะแยกเอาชุดใหญ่ออกเดี๋ยวจะกินตัวเล็กครับ เลี้ยงมา1 ปีครับถึงจะได้ผล กบที่ซื้อเข้ามา อายุยังไม่ถึงครับมันยังไม่ถึงปีแต่ที่ลูกที่กบที่มันออกลูกหลานนี่ก็เพราะกบธรรมชาติครับ ที่มันโดดมาอยู่บ่อนี้นะ ตามคลิปที่เราเคยถ่ายทำกันไว้นะครับ เก็บจับตัวเมียได้6ตัว ธรรมชาติได้6ตัวตัวผู้ได้4ตัวหรือ7ตัวนี่แหละครับถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็มานำเลี้ยงในบ่อนี้ครับรอให้เขาไข่ จับคู่กันเท่านั้น ตัวเมียฮะตัวเหลืองๆนะฮะใหญ่ๆนะฮะคือตัวเมีย ส่วนตัวผู้ก็ตัวเล็ก วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งกบตรงใกล้คางเขาเนี่ยครับตรงเนี้ยเป็นสีดำ ก็จะเป็นตัวผู้แต่ถ้าเป็นไม่มีสีดำเลยก็เป็นตัวเมีย ลักษณะมันแตกต่างกันดูง่ายๆคือตัวเล็กตัวใหญ่ครับใหญ่ตัวเมีย ใหญ่ตัวเมียแล้วก็เล็กตัวผู้ ง่ายๆเลย ตัวไหนส่งเสียงร้องนะครับ ตัวกบตัวผู้จะเรียกตัวเมียมาหานะครับ นี่เจอกับตัวเองนะสังเกตจากตัวเองครับ ก่อนที่ผมจับ กบธรรมชาติได้ผมจับตัวผู้ได้มาก่อนครับแล้วก็ตัวเมียตามมาทีหลัง เพราะกบตัวเมียกบตัวผู้มันเรียกร้องให้ตัวเมียมาหาครับ นี่จะประสบการณ์จริงครับสวัสดีครับ